สวัสดีครับผมอนุชิต Thai Carpenter นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมอยากจะแนะนำเครื่องรีด JEMAR พร้อมทั้งการบำรุงรักษาแล้วก็อะไหล่เนี่ยมาแล้วนะครับบางครั้งอะไหล่หมดไปแต่ตอนนี้ผมก็พยายามเอามาให้ครบเพื่อให้ท่านที่สบายใจไปได้เพราะว่าจำหน่ายไปเยอะมากใช้ร่วมกับเจ็ตได้นะครับอะไหล่ทุกตัวของ JEMAR นะครับเนี่ยฮะตัวนี้เดี๋ยววันนี้ไปดูในคลิปกันครับว่า ผมก็จะอธิบายวิธีการดูแลบำรุงรักษาไปด้วยนะครับ ครับสำหรับสินค้าที่เห็นในคลิปทั้งหมดนะครับมีจำหน่ายที่เว็บไซต์ของเรานะครับแล้วถ้าท่านสนใจก็โทรเข้าไปที่เบอร์โทรหรือว่าไลน์ตามนี้เลยสำหรับการโอนเงินนะครับโอนมาที่หมายเลขบัญชีนี้เท่านั้นนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย มิจฉาชีพค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับเบอร์บัญชี ศูนย์ สี่ แปด สาม เก้า หก สี่ แปด สี่ หก เป็นของกสิกรไทยชื่อบริษัท Carpenter Tool เท่านั้นนะครับ ครับสำหรับอะไหล่ที่เราจะเอามาแนะนำกันวันนี้เห็นไหมฮะก็กองอยู่ในนี้เลยทั้งหมดเครื่องรีดหรือว่า planer เนี่ยอะไหล่เยอะมากๆนะครับแต่ท่านก็สบายใจได้ผมก็จะรองรับให้ท่านในอะไหล่ที่เรียกว่าชำรุดหรือว่าสึกหรอบ่อยๆเนี่ยผมก็จะเอามาเนี่ยฮะมาแล้วนะครับ ครับสำหรับเครื่องรีดตอนนี้ JEMAR เนี่ยก็จำหน่ายไปเยอะมากๆเลยนะครับทีนี้วันนี้เนี่ยก็อยากจะมาให้ท่านได้มั่นใจว่าตัว JEMAR เนี่ย อะไหล่ทุกตัวเนี่ยมีรองรับนะครับ JEMAR กับเจ็ตใช้อะไหล่ตัวเดียวกันนะครับหลักๆเลยเนี่ย ของเครื่องรีดหรือว่า planer เนี่ยนะครับก็คือเราใส่ไม้ให้เรียบและขนานกันอย่างที่ผมมีคลิปทำแต่ ไฮไลท์จะอยู่ที่ใบต้องคมนะครับเพราะถ้าใบไม่คมเนี่ย จะทำให้เครื่องทำงานหนักไปทุกส่วนเลยนะครับ ครับอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเรื่องฝุ่นนะครับฝุ่นที่หรือว่าขี้เลื่อยหรือว่าขี้ ที่เราใส่ออกมาเนี่ยครับใส่ออกมาเนี่ยถ้าเราใส่ตัวชุด ฮูดที่เป็นหัวดูดฝุ่นแบบนี้ท่านต้องมีเครื่องดูดฝุ่นด้วยนะครับถ้าไม่มีฝุ่นมันจะตกลงมาเหมือนที่ผมทำคลิปเมื่อกี้นี้นะครับแต่ถ้าในในในตัว JEMAR เนี่ยเขาก็จะให้ตัวชุดนี้ไปด้วยครับมันจะคล้ายๆกับมากิต้าครับถ้าเราไม่ใช้เครื่องดูดฝุ่นเราใส่หัวกระจังนี้มันก็จะพุ่งออกมานะครับ คือสามารถสลับได้ระหว่างจะมีเครื่องดูดฝุ่นก็ใส่ตัวนี้ถ้าไม่มีเครื่องดูดฝุ่นจะให้พุ่งมาท้ายเครื่องก็ใส่กระจังนี้แทนนะครับสลับกันได้ให้ไปทั้งสองตัวเลยนะครับ ครับกลับมาที่ตัวใบที่เมื่อกี้เราพูดถึงไว้นะครับใบถ้าเกิดไม่คมเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือท่านต้องเอาไปลับใบนะครับรุ่นนี้ดีก็คือลับใบได้เนี่ยครับใบของเขา ถ้าเป็นอะไหล่ของ JEMAR โดยตรงเลยก็คือชุดละ หนึ่งพันสองร้อย อย่างเงี้ยนะฮะใบก็คือขนาด สามร้อยสิบแปด มิลนะครับจากหัวลึงถึงท้ายนะครับ แต่ว่าใบตรงนี้จะเป็นใบแบบ High Speed ใบ High Speed ก็คือรับโดยใช้หินที่เป็นหินรับ High Speed นะครับ ข้อเสียอาจจะก็คือจะทื่อเร็วนิดนึงนะครับแต่ก็ท่านมันรับมันก็จะช่วยให้ให้ท่านทำงานเนี่ยเบาเครื่องมันก็เบาได้นะครับมันรับนะครับใช้ไปใบทื่อสังเกตได้จากอะไรครับใบทื่อเสียงมันจะแป๊ะสะท้านเลยครับใบมันเริ่มทื่อแล้วเราก็ต้องถอดมารับนะครับทีนี้ถ้าใบ ถ้าอยากจะให้ใบคมขึ้นมาหรือว่าใบคงทนนานขึ้นมาเราก็เรียกว่าใบคาบายอย่างเงี้ยแต่วันนี้ผมมีรุ่นที่เป็นคาบายนะครับรุ่น หนึ่งพันหกร้อย บาทรุ่นนี้ปกติรุ่นรุ่นนี้นะครับหน้ากว้างใบเนี่ยครับจะสามร้อยสิบแปดมิลสามร้อยสิบเก้ามิลนะครับแต่รุ่นนี้ผมบังเอิญสั่งมาผิดเป็น สิบสองนิ้วหรือว่าสามร้อยห้ามิล ก็จะสั้นไปนิดนึงนะครับเหลือหัวเหลือท้ายนิดนึงนะครับ ก็เอาราคาย่อมเยามามาบอกกันครับ หนึ่งพันหกร้อย ใบคาบายก็คืออะไรเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ ใบคาบายคือเขาจะมีเนี่ยฮะเห็นแถบดำๆนี่ไหมครับเนี่ยฮะเขาจะ ติดไว้ด้วยบัดกรีไว้ด้วยทองเหลืองนะครับเพราะว่าคาบายเหล็กคาบายเนี่ยมันจะแข็งแต่มันจะเปราะถ้าเราใช้ทั้งแผ่นเลยไม่ได้ครับมันจะหักง่ายจะแตกหักง่ายเขาก็เลยต้อง ฝังไว้กับเหล็กเหนียวนะครับอย่างเงี้ยมีเหล็กเหนียวแต่ข้อเสียคือมันจะมีรูแบบนี้ไม่ได้นะครับเนี่ยฮะมีรูตรงนี้ไม่มีรูลูกค้าถามแต่ผมก็ทำคลิปไปเยอะแล้ววันนี้ก็เลยมาท้าความไม่มีรูตรงนี้มันจะมีปิ้น ท่านก็ดึงออกไปก็ได้ครับแต่ถ้าจะใช้ก็เสียบเข้ามามันจะไม่เกี่ยวกับเรื่องความแข็งแรงนะครับเพราะว่าเขาจะอัดด้วยน็อตเจ็ดตัวตรงนี้นะครับอัด ความความแน่นของใบจะอยู่ที่น็อตเจ็ดตัวตรงนี้เป็นแค่ตัวประคองซ้ายขวาแล้วก็เอานิ้วจับ จัดให้เท่ากันนะครับหัวท้ายนะครับเพราะว่ามันก็จะใส่ได้ไม่เต็มหน้าสามร้อยสิบแปดแต่หย่อนนิดนึงเขาก็บอกยอมรับได้แต่ว่าจะได้ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี้ยสอง สอง อ่าสองใบอย่างนี้เลยครับชุดหนึ่งเลยนะครับ ครับสิ่งสำคัญคือใบต้องคมแล้วก็ถ้าจะประหยัดงบก็คือสามารถรับได้นะครับอ่าอันนี้ก็ลองรับ ใบคาบายแล้วก็เอาไปรับได้ถ้าเอาใบทั้งสองชุดเลยนะครับทีนี้อ่าต่อมาทีนี้ถ้าสมมุติใบเกิดไม่คมแล้วถ้าทำงานหนักมากๆเนี่ยสิ่งที่ตามมาก็คือ อ่าจะเป็นสายพานขาดอ่าก็มีโอกาสที่สายพานขาดนะครับเนี่ยฮะ สายพานเราก็มีอะไรให้นะครับเส้นหนึ่งสามร้อยแปดสิบบาทสายพานก็คือจะอยู่ตรง เอ่อตรงชุดขับมอเตอร์นะครับผ่านไปยังตัวเพลาเนี่ยฮะก็มีสายพานนะครับ ชุดละสามร้อยแปดสิบมาแล้วก็มีสายพานจำหน่ายเช่นกันใช้กับเจ็ตได้เช่นกันนะครับ JEMAR อ่ะต่อมาถ้าสายพานขาดถ้ามุดมันทำงานหนักหรือว่าบางทีท่านป้อนไม้เยอะเกินเนี่ยแล้วใบมัน มันทื่อด้วยเนี่ยสายพานมันฉุดเนี่ยฮะฟรีวืบสายพานขาดเอาละพอสายพานขาดหรือไม่ก็ถ้าทุ่นเนี่ยครับทุ่นไหมผมก็มีทุ่นให้นะครับเนี่ยฮะวันนี้เตรียมมาให้เนี่ยทุ่น ทีนี้ทุ่นเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนะครับทุ่นเนี่ยเขาจะมีลูกปืนหัวกับลูกปืนท้ายแต่ลูกปืนหัวลูกปืนท้ายเนี่ยเทียบเคียงได้ในท้องตลาดผมไม่ได้มาแต่ว่ามาอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันหมดตอนนี้แต่ว่าเทียบเคียงได้เลยผมส่งตัวเทียบเคียงไปให้ได้นะครับตรงนี้ถ้าท่านอยากได้ครับลูกปืนหัวปืนท้ายแล้วก็ทุ่นถ้าทุ่นอยู่ในกล่องนี้นะครับถ้าทุ่นหรือว่าทุ่นไหมหรือว่า fuse coil นะครับเนี่ยฮะ fuse coil ก็คือชุดของเขาอยู่ในนี้อีกเช่นกันนะครับ แต่ข้อเสียคือท่านต้องเปลี่ยนเป็นนะครับตรงนี้บางทียากเนี่ย fuse coil จะอยู่ตรงแปลงถ่านตรงนี้ครับใกล้ๆกันชุดนี้มันจะอ่ะโทษโทษทีตัวทุ่นนะครับ ก็จะอยู่อย่างนี้ fuse coil จะเสียบกันอยู่นะครับในระบบของเขานะครับแต่ว่า ถ้าท่านเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นนะครับแต่ถ้าเปลี่ยนไม่เป็นผมก็มีตัวนี้ให้เช่นกันนะครับอ่ะ เป็นทุ่นก็พันกลางๆนะครับแต่ว่า fuse coil ก็ เก้าร้อยประมาณเกือบเกือบพันนะครับตัวนี้อ่ะอย่างสำหรับชุดของเขานะครับ ทีนี้อย่างที่บอกถ้าท่านเปลี่ยนยากผมแนะนำเปลี่ยนทั้งลูกไปเลยนะครับเนี่ยฮะมันจะมาทั้งลูกเลยมีปลั๊กสวิตช์อะไรมาเรียบร้อยให้เลยในเซ็ตของเขาเนี่ยนะครับอ่าปกติจะ สามพัน กว่าบาทแต่วันนี้เหลือ สองพันแปดร้อยห้าสิบ รวมส่งเนี่ยฮะจะให้ไปทั้งก้อนเลยง่ายท่านก็เปลี่ยนทั้งก้อนเลยนะครับง่ายแล้วก็อะไหล่ที่อยู่ในนี้เช่นชุดแปลงถ่านชุดอ่าสวิตช์หรืออะไรต่างๆ fuse coil เอามาเป็นอะไหล่ของตัวนี้ได้อ่าเป็นสำรองไปก็ได้เนี่ยครับเปลี่ยนทั้งก้อนเลยง่ายดีแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับเนี่ยฮะตัวนี้สายพานที่ผมบอกว่ามันจะขับอยู่ตรงนี้นะครับ หรือบางท่านใช้ไปอันนี้เป็นพลาสติกเนี่ยเสื้อตัวนี้เสื้อแตกเสื้อร้าวก็มีเสื้อให้ทั้งซ้ายและขวานะครับก็ชุดละสามร้อยอันละฝั่งละสามร้อยนะครับจะซื้อแยกก็ได้หรือจะซื้อเป็นเซตอย่างเงี้ยฮะ เซตหนึ่งห้าร้อยคือเป็นพลาสติกทั้งกล่องทั้งชุดเลยนะครับซ้ายขวาเนี่ยฮะเซตละห้าร้อยก็มีอะไรให้นะครับ หรือจะใช้ไปนะครับแปรงถ่านนะฮะซองแปรงถ่านแปรงถ่านจะมีหัวท้ายหมดก็เนี่ยฮะอะไรก็มีครับชุดละร้อยห้าสิบบาทนะครับอะไหล่แปรงถ่านนะครับใส่เข้าไป อ่าหรือถ้าจะหาเทียบเคียงในท้องตลาดเราก็ได้นะครับหรือว่าใช้ใช้ไปอ่าสวิตช์เสียนะครับสวิตช์ก็มีจำหน่ายครับอะไหล่ตัวนี้ฮะสวิตช์นะครับ ครับสำหรับสวิตช์ก็ตอนนี้นะครับสามร้อยแปดสิบบาทอ่านะครับทีนี้ถ้าใช้ใช้ไปตรงนี้ตรงข้างหน้าและหลังเนี่ยนะครับก็จะมีลูกกลิ้งคอยฟีดไม้ดึงไม้ก็มีลูกกลิ้งเนี่ยครับเป็นอะไหล่นะครับตัวเนี้ยนะฮะลูกกลิ้ง ลูกดำๆเนี่ยฮะลูกละเก้าร้อยบาทเนี่ยนะครับสองลูกหัวและท้ายนะครับหรือว่าจะซื้อแยกก็ได้หรือจะซื้อเป็นชุดอ่าเป็นชุดเป็นเซตไปก็ได้ครับเนี่ยฮะมีลูกกลิ้ง หน้าและหลังนะครับ ลูกละเก้าร้อยบาทใช้ได้กับเจ็ตด้วยนะครับตัวนี้ ครับเมื่อกี้ผมพูดถึงลูกกลิ้งแล้วใช่ไหมครับทีนี้เขาจะมีตัวรับลูกกลิ้งเนี่ย เป็นตัวลูกเต๋านะครับลูกเต๋ารับลูกกลิ้งอย่างเงี้ยนะครับรับหัวรับท้ายบางทีใช้ใช้ไปเพราะว่าลูกกลิ้งนี่หมุนเนี่ยฮะหมุนแล้วรับแรงกดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีสึก สึกที่ตัวลูกเต๋าเนี่ยนะครับถ้า สึกเนี่ยมันจะมีเสียงดังกึกกึกกึกเวลาเราหมุนไปฟีดไปนะครับมันจะป้อนไม้แล้วไม้มันจะสะดุดกึกกึกกึกเนี่ยลูกเต๋าสึกแล้วนะครับเราก็มีอะไรให้เช่นกันนะครับสำหรับลูกเต๋าลูกละร้อยสี่สิบบาทเนี่ยนะครับแล้วแต่ท่านจะอุดหนุนไปกี่ลูกก็ว่าไปนะครับ ครับทีนี้ถ้าท่านเปลี่ยนใบนะครับใบอยู่ข้างหลังครับแล้วแล้วตัว ฝาประกับตรงนี้มันจะมีฝาประกับอัดหลังใบครับมีน็อตให้เจ็ดตัวนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดทีนี้ถ้าท่านอัด ไปมากๆเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวเมียนะครับเกิดหวานก็มีอะไหล่ขายครับตัวนี้ ฝาประกับอัดใบเนี่ยครับหลังใบเนี่ยเส้นละสองร้อยบาทนะครับเนี่ยก็มีจำหน่ายแล้วนะครับ หรือตัวน็อตที่อัดเข้าไปหลังใบนะครับตัวนี้เราก็มีจำหน่ายแยกเช่นกันนะฮะอันนี้ขายเป็นสอง อ่าสองตัวเส้นละห้าสิบบาทนะครับเป็นน็อตอัดนะครับ เจ็ดตัวถ้าก็ซื้อเป็นอะไหล่ไว้ก็ได้ถ้าตัวไหนหวานอัดมากๆหวานก็มีหัวน็อตจำหน่ายแล้วนะครับเนี่ยฮะน็อตหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านใช้ใช้ไปนะครับเปลี่ยนใบ ครับเปลี่ยนใบแล้วสปริงมาแล้วครับสปริงเวลาเราตั้งใบเนี่ยฮะเราใช้ฝาประกับนะครับแล้วมันจะมี สปริงบางขั้นทำหล่นหายนะครับเนี่ยฮะสปริงนะฮะ ไว้ดันใบเวลาเราตั้งใบตัวนี้ก็มาแล้วนะฮะ สองเส้นสามสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีรองรับไว้ให้นะครับสปริงตัวนี้ ครับทีนี้เรื่องเป็นเรื่องการตั้งใบต่อนะครับถ้าตั้งใบเสร็จ บางท่านซื้อมือสองมาอะไรหายตัวตั้งใบเนี่ยก้ามปูเนี่ยนะครับก็มีจะจำหน่ายครับนะชุดละสามร้อยบาทนะครับ ไปใช้กับพวกเครื่องรีดอื่นก็ได้นะครับเครื่องรีดที่เขาใช้พวกตั้งใบหรือว่าเครื่องใส่ขนาดนี่ฮะตั้งใบเป็นก้ามปูเนี่ยนะครับมีจำหน่ายนะครับ ครับส่วนตัวเนี้ยเวลามอเตอร์หมุนไปเขาก็จะไปขับลูกกลิ้งขับอะไรนะครับเขาก็จะมีโซ่เนี่ยฮะโซ่ก็มีจำหน่ายแยกครับเนี่ยฮะเส้นละสามร้อยกว่าบาทนะครับโซ่มันอยู่อยู่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับ อ่ามีเช่นกันนะครับอะไหล่โซ่ ครับทีนี้เวลาเราใส่ไม้เราจะปรับใส่ขนาดต่างๆกันเราก็ต้องหมุนนะครับหมุนตัว ขึ้นลงนะครับมันก็จะขึ้นลงพร้อมกัน สิ่งที่ท่านจะทำก็คือหยอดน้ำมันตามเสาคอนเกลียวนี้บ้างก็ได้นะครับเนี่ยฮะ ตามเนี้ยฮะเสาเกลียวตรงนี้ท่านหยอดน้ำมันแล้วตรงเนี้ยแหวนตัวเนี้ย เขาจะมีตัวเหมือนก็ทำเบ้ารับน้ำมันเอาไว้นะครับมันจะลึกกว่าหน่อยหนึ่งสังเกตทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะฮะเวลาเราหมุนเนี่ยฮะเกลียวมันจะได้ลื่นนะครับและไม่ไม่ฝืดนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับฝั่งนี้ด้วยนะครับถ้าก็หยอดน้ำมันได้นะครับตรงนี้ ทีนี้เวลาหมุนนะครับถ้าขึ้นลงเนี้ยอ่าเราก็รู้สึก smooth ปกติดีนะครับมันก็ดีแต่ถ้าตราบใดถ้าท่านหมุนแล้วรู้สึกเอ้ยมันทำไมฝืน มันรู้สึกหนักๆนะครับหยอดน้ำมันแล้วก็ยังหนักอยู่รู้สึกหนักก็เพราะว่ามันจะมีเฟืองอยู่ใต้ล่างนะครับเป็นเฟืองนะครับอยู่ใต้ล่างแต่ตอนนี้เป็นเฟืองที่ผมเป็นอะไรอยู่เนี่ยตอนนี้เป็น super lean อยู่นะครับก็คือพลาสติกแข็งที่มีคุณภาพมันจะทำให้ลื่นนะครับแต่ถ้า ในตัวของเขาเป็นโลหะก็แต่ว่าอะไหล่ตอนนี้ผมได้มาเป็น super lean นะครับก็คืออยู่ใต้ล่างเดี๋ยวผม หงายท้องเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่าที่ผมทำคลิปนะครับนานแล้วก็จะอาจจะเป็นยังเป็น super lean อยู่นะครับตรงนี้ เป็นพลาสติกแข็งตรงนี้มันข้อดีคือมันลื่นนะครับเดี๋ยวผมจะหมุนดูนะครับหมุนเอาใบขึ้นลงนะครับอ่ะฮะเห็นไหมฮะระบบมันก็จะพา พาให้ตัว เสาเกลียวทั้งสองฝั่งนะครับก็คือพาใบตรงนี้ฮะมันจะเป็นเฟืองดอกจอกตัวนี้ขับกันไปท่านก็ ถ้าเกิดมันรู้สึกหนักๆนะครับบางทีบางท่านเนี่ยผมเคยนะครับขี้ฝุ่นลงไปยัดในนี้ มันทำให้เฟืองตรงนี้มันขบกันแล้วมันมันมันมีมีขี้ฝุ่นลงไปนะครับถ้าก็ใช้ใช้งานไปถ้าเกิดมันหมุนหมุนแล้วฝืด พลิกมาดูใต้ล่างนะครับเอาขี้เอาเอาเป่าฝุ่นหรือว่าทำความสะอาดตรงเฟืองนี้ไปแต่ถ้า มันขบกันจนเฟืองเละไปแล้วเราก็มีอะไหล่อย่างที่ผมบอกนะครับตัวนี้ทั้งทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ครับก็จะเป็นเฟืองแบบนี้ซุปเปอร์ลีนนะครับเนี่ยสองร้อยบาทนะครับต่อตัวนะครับ ครับผมก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับสำหรับการดูแลรักษาด้วยแล้วก็ดูอะไหล่ไปด้วยท่านจะได้สบายใจว่าท่านอุดหนุนเครื่องรีด JEMAR ไปเนี่ยผมก็จะพยายามหาอะไหล่มาให้พร้อมกับตัวอื่นๆนะครับก็พยายามอุดหนุนหรือว่า support ท่านต่อไปนะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม